สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้านำวิธีการกำจัดนูเทลล่าที่ติดอยู่ข้างขวดให้หมดไปโดยที่เราไม่ต้องเสียดายมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือนูเทลล่าที่ยังหลงเหลือติดอยู่ข้างขวดค่ะ ให้คุณเตรียมนมสดหนึ่งถ้วยตวง ต่อมาให้คุณนำนมสดหนึ่งถ้วยตวงเทใส่หม้อน้อย หลังจากนั้นให้คุณเปิดเตาไฟและยกหม้อนมขึ้นตั้งไฟค่ะ เมื่อนมร้อนแล้วแต่ไม่ต้องเดือด ให้คุณปิดเตาไฟและยกนมออกจากเตาไฟค่ะ หลังจากนั้นให้คุณนำนมมาเทใส่ในขวดนูเทลล่า ต่อมาให้คุณปิดฝาขวดนูเทลล่า และให้คุณเขย่าเขย่าขวดนูเทลล่าจนกระทั่งนูเทลล่าละลายไปกับนมค่ะ เมื่อนมและนูเทลล่าละลายเข้ากันดีแล้วให้คุณนำมาเทใส่แก้วค่ะ คุณก็จะได้นูเทลล่าร้อนหนึ่งแก้วไว้ดื่ม โดยที่ไม่ต้องเสียดายนูเทลล่าที่ติดอยู่กับขวดค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ